สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมภูอยู่กับรายการกาชาไปเรื่อยเปื่อยวันนี้ เราอยู่กับเกม เอฟ จี โอ กับตัวละคร Artoria Bunny ครับผม ถามว่าทำไมถึงมาเปิดตัวนี้ใช่ไหมครับ โจทย์เก่าโจทย์เก่า นางเป็นโจทย์เก่าผม ไม่ว่าจะเซิร์ฟ เจ พี ผมก็เปิดไม่ได้ เซิร์ฟ เอ็น เอ ตู้วนมากี่รอบผมก็เปิดเธอไม่ได้ วันนี้มาแก้มือครับผมฉันมาแก้มือกับเธอแล้วอาเทเรียแป๊บหนึ่งฉันไปรับของก่อนฉันลืม <laughs> ฉันลืมรับของนะอาเทเรีย ทุ่มสุดตัวที่มีเพื่อเธอคนเดียว เย้ ได้มาสองร้อยห้าสิบ เปิดตั๋วทอง โชว์ รุ้งเฮ้ยมาโหลดเว้ย สามขีด แต่เปิดเธออาเทเรียผมเปิดเธอมา ตั้งแต่เธอมาตั้งแต่ครั้งแรก และ อุ้ยสามขีดว่า ขาอะไร จบแล้ว <laughs> มันจบแล้ว <laughs> มันจบ กู กูยังลำไม่เสร็จเลยอาเทเรีย วันนี้ว่าอะไรวะมันสุกใช่ไหมโอ้สุก ยังลำไม่เสร็จเลย
カジノキャメロットのオーナーにして無敗のディーラー、アルトリア・ルーラー、限界しました。
อือฮึ yeah
ああ、いえ、霊気を少し変えましたが、元はランサーのアルトリア・ペンドラゴンです。
เดี๋ยวอืมมันเป็นจังซีนี่เอง
はい、夏の装いです。
อืม
それで、
อืม
実はウサギの扮装なのですが、
อ่า
お分かりですか？
อืมที่พูดมาก็มีเหตุผล แต่ถ้าเธอพูดว่าอะไรนะ เฮ้ยตั๋วทองมันเหลือว่ะ เฮ้ยเอาใครดีเนาะ ซากุระไหม ก็จัดไปดิ ขาดเอสซินนะ <laughs> กะว่าเออ น่าจะโดนหนักอยู่ แม่ใช้แค่สองตั๋วทองกูก็ได้ตัวหน้าตู้แล้ว เฮ้ย เอ้ยสามขีดอีกแล้วเว้ย Assassin Lancer เฮ้ยมันโหลด โอเค ซากุระจัง class Assassin กามะเอ้ยเฮีย ตัวนี้ชื่อกามะ ลืม อืม อาเชีย ฉันอยากได้ตัวละครที่ชื่อว่ากรามะ class Assassin ห้าดาว สีรุ้ง โอเคเซเบอร์ เฮ้ยมันโหลดเว้ย รอบนี้แหละเฮ้ยมันมันโหลดสองจังหวะ ใช้ได้นี่ นี่มาแล้ว เซเบอร์ เรามียังวะ น่าจะมีแล้วมั้ง โอ้เราไม่มีเลยนะ หนุ่มหน้ามนคนหน้าใส ซี อี เอ่อโฮกุแม่งหน้าใสวักเลย
サーバント、セイバー。
อืม
蘭陵王、召喚に応じました。
ชื่อหยันโหยเหรอ
仮面をつけての参上は
อืม
誠無礼とお思いでしょう。
ใช่ มันเป็นแบบนี้เองสินะ
キラにご容赦を。
อืมไม่รู้ ฉันมาเปิดหา น้องกามะน่ะ เขาเรียกกามะใช่ไหม อืมสามขีดมาแน่ assassin ช็อต มันไม่ช็อต <laughs> มันหมดช็อต มันไม่มีกระตุกแล้วเหรอ ซี อี ว่ะ เฮ้ยกามาจัง เฮ้ยมันโหลดมันโหลดสองจึ๊ก มาละจังหวะนี้ อ่าแม่งไม่เปลี่ยนด้วยไม่สามขีด ซี อี ว่ะ ห้าดาวสวยงามมากครับผมผมไม่อยากได้มา สิบครั้ง สุดท้าย สำหรับตัวละครน้องกรามะ เบอร์เซอร์ไม่เอา ไม่ ฉันรู้ดีเอ้ยเพชรมันเหลือว่ะ เหลือหนึ่งใบใช่ไหมแล้วมาเปิดน้อง เอ่อชื่ออะไรวะ ไม่รู้ D U R G A อ่า อ่า เออ เออ ชื่ออะไรวะ แต่จำได้ว่าน้องเป็น class archer skip เลยจังหวะนี้ แถมให้คลิปมันสั้น อืม skip โต อืมโทสการิน ฉันจะเปิดสัก เฮ้ยมันโหลดไว้มันโหลดไว้ มาแน่มาแน่ น้อง เอ่อชื่อดิ <laughs> ชื่อ เออ skip เลยใบแรกมาเป็น Servant นะ หนึ่งในนี้ก็ต้องมี Servant ห้าดาวอย่างแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้น จงศรัทธาใน Servant Card Rider อู้ใครวะจำชื่อไม่ได้ เจอบ่อยนะ ในเรื่องนั้นนะ อ๋อเหี้ยนี่มึงโหลด อ่าน้องชื่ออะไรวะนึกชื่ออะไร อ่าการีเหรอ ไม่ใช่กาลีแน่กาลีไม่น่าจะเขียนเห็น <laughs> skip ได้ อ่าแอตโตโฟ อ่าตัวที่ได้ตะกี้คือชื่อแอตโตโฟ อืมฮึ อืม อ่า <laughs> เหลืออีกสามโล ผมแถมให้ เอ้ยมันโหลดเว้ยมันโหลด อ่าฮะ skip เลยสีรุ้ง อืมโยโรคเบโชนิน คาร์ดอาเชอร์ assassin เหรอวะ ตัวผู้ใดนอ โอ้ สี่ดาวสามตัววันนี้ อ้าวยังไม่มีเลยไอดีดียังไม่มีอะเนี่ย เศร้าว่ะ เฮ้ยเราได้ femboy มาสองคน แล้วก็ มันนับเป็นโลลิไหมวะ
<laughs> 女神を限界させようだなんて
ชื่ออะไรครับ
面白くて 哀れな人ね。
What are you Is your name
あなた、
I am Pooh นะ
お名前は？
อ้าว สามสิบอันสุดท้ายนะที่ฉันจะให้เธอ เอ้ยมันโหลดเว้ย Servant ห้าดาว class archer แน่นอน skip เลยจังหวะนี้ อืม ใครวะ <laughs> สามขีดอีกแล้ว เรามาลุ้นกันว่าเป็นคลาสอาร์เชอร์ เซเบอร์ ชิบหายละกู ผู้ใดนอ <laughs> โอ้โห ยังไม่มีด้วย ทำไมคุณไม่ให้ตัวหน้าตู้ผม คุณอยากเป็นโจทย์ผมแล้วเหรอ ไม่เอานะ ผมไม่อยากเป็นโจทย์คุณนะ <laughs> เชียนี่มันเซเบอร์ดาบเจ็ดสีนี่วะ
我が名はアルテラ。憤怒の末たる軍神の戦士だ。
โอ้โหสั้นจังล่ะ เอ้ย เหลือร้อยโลใช่ไหมกับใบทองใบนึง อะชึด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 กดแม่ง อืมสี่ บิดด้วยโทสการินแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร วันนี้ถือว่า กำไรนะครับ เราได้อาร์เทเรียบันนี่ เพียงแค่สองโลแล้วก็เปิดเอ่อกามะ แต่ไม่ได้น้องกามะ เราได้ในส่วนของ ใครไม่รู้นะฮะ ผมจะเรียกว่าหนุ่มหน้าหวานนั่นแหละ หนุ่มหน้าหวานหนึ่งคนแล้วก็มาเปิดอีกตู้หนึ่งตู้ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ ได้แอตโฟมาแล้วก็ได้ในส่วนของ อืมน้องเอ่อพี่สาวของ เมดูซ่ากูจำรอได้แต่กูจำชื่อไม่ได้ กูนี่มันจีเนี่ยจริงๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งน้องดาบเจ็ดสีนั่นเอง <laughs> กูอ่านชื่อไม่ออกกูด่า <laughs> ก็ถามว่าเออเราเราเก็บโจทย์ได้หนึ่งโจทย์ก็คือเราได้โจทย์ในส่วนของ อาร์เทเรียบันนี่ และเราก็ได้เพิ่มมาอีกโจทย์หนึ่งก็คือน้องตัวนี้นั่นเอง ถามว่าเซิร์ฟ เจ พี มีไหมอ่าเซิร์ฟ เจ พี ผมมีตัวนี้แล้วแต่เซิร์ฟ เอ็น เอ ยังไม่มี ก็ค่อยมาเก็บโจทย์คราวหน้านะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บอ bye bye แล้วเจอกันขอให้ทุกคนดวงดีเหมือนกับผม ขอแค่ดวงดีกว่าผมนิดนึงเปิดครั้งเดียวได้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ตุ้ม